มาแล้วพ่อจ๋ามาแล้วค่ะ
ไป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 เฮ้ยลุกไปละละละ
วันนี้ล่ะขึ้นน้ำบ่
บ่ได้ข้าวคลิปร่องพื้นเปล่าไหน
ว้าว
ผู้ให้ครับ
ว้าวมาแล้วว้าวแห้งมานะ
ผู้ให้ครับใหญ่น้องเจ้า
ไม่สิ ไปแล้วจ้า
บ้านนี้ยังนี่ บ้านโคกสะอาดโคกสะอาด
สายทานน้ำใจที่แฟนให้มา ผมกราบขอบคุณ ที่ท่านการุณไม่เคยแล้งลา
เขา เขาเขาเขา
เก่าด้วยไหมพี่แม็กเก่าไหมลูก
เกาจังหวัด
ว่าแหลบน้ำเนาะ
มาดิ
ก็มันบ่บางเนาะ
สิอาบบ่มาดิ
อาบอยู่ตัว
อาบอยู่ตัว อีหลาอาบไป จะบอกกันว่าได้อาบดิมาตั้งงาน
บอกกับว่าได้อาบ
นั่น
แล้ว
อาบแล้วเหรอคะ
ไปอาบที่คอนโดคุณย่านุค่ะ
ระหว่างอาอายกับคุณย่าใครสวยกว่ากันคะ ไม่กล้าตอบแสดงว่าย่าสวยกว่า ขอบคุณดอกไม้สวยๆว่าอย่างนี้ก็ได้นะ
ขอบคุณดอกไม้สวยๆจาก
จากพี่โก
จากพี่โกนะคะ
ไปแล้วกูจะไปกูไปผู้เดียวเด็ดขาด
ทำให้อีกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเอามาให้
อีหนึ่งโก
พี่โก
อีหนึ่งสุกนอีวันสุก อีหนึ่งเหยียบ
ยายสา
กูอยากรถมัน
ยายสา
กูเหยียบค่อยมัน ไปแล้ว
พี่ตะกอน
อีสานอีสานแท้ เฮ้ย ยากกินเรา ยากกินเรานะ ครับเป็นกำลังแค่ครับ
อีหลามาส่งพ่อจ๋าได้เด้อมื้อนี้
ท่านรองหลับในครับจงอ่านข้าสแตงข้ามอง
แต่เมื่อกี้พ่อจ๋ายืนบ่มื้อนี้
เดี๋ยวถึงวันนี้ถึงพวกเรากราบขอประทานอภัยครับขอให้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากพี่น้องแฟนๆในค่ำคืนนี้ครับในช่วงนี้คือวันการเสียเวลาครับนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบส่งมอบความสุขให้แฟนๆครับ
เสียงคนกรี๊ดต้อนรับ เป็นสาวแล้วค่ะพี่น้อง
เจ้าหลานได้บ่ที่ได้ลอยคนเบื่อของยาที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นละคน ที่ว่าคนได้ยินเสียงใจเฮาสอง จังว่าสู้พา เจ้า จึงขึ้นจากหลุมความจน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้ว
พี่เบสค่ะ
พี่เบสค่ะ
อ่าแล้วก็ พ่อฉลองโบสถ์เอ้ยไม่ใช่ พี่โอ๊ตฉลองชัยค่ะ
โอ๊ตฉลองพี่โอ๊ตฉลองชัย
อันนี้หลวมไปนิดนึงนะ เดี๋ยวมามีสอยให้ลูก
ไม่ไม่เอาเข็มกัดมา
อ๋อเข็มกัดเหรอ
เข็มกัดหน่อย
เอาเข็มกัดมากัดมันหลวม ต้องกัดพี่นะลูกกัดพี่มันจะสิบ่หูถึกสิบ จอยลง อีหลาก็บ่ใส่สีแดงโลดสั่น กางเกงกางเกงเอาดึงขึ้นเด้อกางเกงดำนั่น อีหลานะ โอ้ยอิ่มแห้ง อ้วนหลายบ่เอาอิ่ม ไม่หยังนี่ ผู้ใดซื้อให้
โชว์สวยๆจากคุณโรเบลอลังการโชว์ครับ อาแนวต่อมา ขอเสียงคนมาตั้งเมานะครับ โอ้โหอยู่ไอ้มุมแย่งนะพี่น้องนะไปอาจารย์เขาไปเรียกเต้ยโศกแล้วกันครับ เต้ยโศกแม่ห้างมหาเสน่ห์เนาะอาจารย์เนาะ เออจะจวดผู้สาวขอเพลงสี่สิ่งใช่ไหม เอาสี่สิ่งเนี่ยไอ้สี่สิ่งเนี่ยอะไร แค่ขอได้ในส่วนร่วมมาได้คือเขาหลานะครับ โอ้ลูกไส้หลาก็ไม่เป็นเรื่องตัวแต่นอกบ้าน ลูกไส้ เด็กน้อยเสียนะครับ เด็กน้อยเสียอีพ่อประกาศ
สุขสำราญ บ้านสุขสำราญนะครับมารับลูกอยู่ข้างเวทีนะครับเด้อ
บ้านยังก่อ บ้านกุศสำราญ บ้านสุขสำราญบางรายยี่บ้านสุขสำราญบ่ลูก มาเด้อแม่เอ้ยลูกไส้มาหับเราอยู่ตรงเวทีแม่เสีย มาเด้อลูกไส้มาเอาแล้วแม่มาเอาลูกเด้อบัดนี้ โอ้ยแกเป็นลงกันพี่น้องหลายน้อย
โอ้ยเนาะ ครับพี่น้องแฟนๆเด้อขออนุญาตหลายๆเด้อพี่น้องครับบริไทยน้ำลูกเนาะบริไทยน้องน้องอายแล้วกับหัวหน้าลูกผู้นำทีมงานไปไทยหลังหานหลังเวทีแดดเด้อพี่น้องเด้อทั้งกอดทั้งหอมได้พ่อหัวหน้า
ครับ
มันว่า
ได้ครับผม
ครับ
พี่น้องครับนะครับปกติเราก็สิบอกแล้วพี่น้องจะน้อยตะวันมือดีนะครับผมมันดึกแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องได้ฟังลั่นได้สิภาพพี่น้องม้วนซึ้งกันต่อครับกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายของรายการครับผมปอดลงกับน้องไอในช่วงของลำเดือนต่อก่อนท่านน้องขอนแก่นครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ
คือบักบักคือบักลอยเกียร์ลูกไปหาขอทานนี่แหละ ไง อย่าดมไง
อ่ามันไม่ดม
เอาไว้เล่นตลก
ยาดมมิลีบอก
ที่พ่อจ๋านะ
ยาดม
อย่าดม
ยาดม อ๋อยาดม
อายเอาให้ย่าดมเลย เอาให้ย่าดมดิย่าดม
ก็บินมากเลย มันก็หอมดีนะแต่ว่ามันใหญ่มาก
น้องอยากเอาเงินมาให้น้องไม่ได้เอาให้อยู่หน้าเวทีสวัสดีค่ะมามี จับมือแม่สวัสดีค่ะมามีก่อน